สวัสดีครับ ต่อจาก tier ที่แล้วเนาะ ช่วงพิเศษบนเส้นทาง มีรถถังหนักไอ้รถถังกลางอังกฤษเนาะ นี่ผมก็มาถึง tier ห้าแล้วครับ tier ห้าก็ จริงๆผมเคยเล่นแล้วนะคันนี้ ผมเคยเล่นจนถึงคอม คอมเวลแล้วครับ คันนี้ชื่อ Cavalier เนาะ ชื่อ Cavalier นี้ ลองไป search ใน Google ดูนะครับ มันจะเป็นสายพันธุ์หมาเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเอาชื่อสายพันธุ์หมามาตั้งเป็นรถถังทำไมเนาะ มาดูนะครับ คือ นี่ครับ ค่าวิยังไม่ได้วิจัยอะไรนะครับ รถเดิมๆเนาะ รถเดิมๆก็ เจาะเกาะหนึ่งร้อยห้า ลูกทองเจาะเกาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลูก เอช อี เจาะเกาะสามสิบนะครับ ป้อมก็ยังป้อมเดิมอยู่นะครับ เครื่องยนต์เดิมอยู่นะครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิม ให้กำลังเครื่องยนต์ที่สามร้อยเก้าสิบนะครับ น้ำหนักสามร้อยแปดสิบสามนะครับ แต่ถ้าเรา วิจัยปืนกระบอกต่อไปก็คือวิจัยต่อต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะวิจัยป้อม หรือเครื่องยนต์เราต้องวิจัยสินตะขาบก่อนนะครับ คันนี้ก็ พูดถึงว่าความคล่องตัวมันก็ยัง ไม่คล่องตัวนะ ยังอืดอยู่นะครับ แม้วิ่งความเร็วสูงสุดหก สี่สิบหกนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกัน ถอยหลังสิบแปดก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ช่วงระยะออกตัวจนไปถึงความเร็วสูงสุดนะ มันช้าครับ มันอืดครับ มันไม่ได้ออกตัวพุดป้าอะไรเลยครับ แล้วโยกหลบลูกกระสุนอะไรเงี้ยมันก็มันก็ถือว่าอืดเนาะ ยิ่งเจอมอ ยิ่งเล่นเนินนี่ก็คือไม่ไหวอะคันนี้ คันนี้เป็นรถถังกลางเนาะ เหมาะสำหรับ ซุ่มยิง หรือถ้าเพื่อนๆอัพการตรวจจับเนาะ ใส่กล้องให้มันนะ ก็ให้ระยะมองเห็นสักสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ อย่างนี้ก็เอาไปสปอต ได้เหมือนรถเล็กเหมือนกันครับ ตอนนี้มัน มันก็ยิงแบบ ไม่ได้ดังใจเนาะ แต่ ผมไปเล่นเกมมาเกมหนึ่งแล้วแหละ เกมสองเกมแล้วแหละครับ ก็คือ เอา Spots เอาครับ เนื่องจาก เรายัง ไม่ได้วิจัยเครื่องยนต์ยังไม่ได้วิจัยปืนอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยว ไปดูเกมครับ ว่าผมจะเล่นแนวไหนเนาะ รถถังมันก็ไม่ได้หนานะ มันก็บาง บางทีไปเจอบางคนเอาลูก เอช อี เอช อี ยิงเข้ามาเนาะ โดนไปสามร้อย สี่ร้อยกว่า โดนสองทีก็ตายอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลย เอาไป Spots เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแล้วผมจะเล่นแนวไหนเนาะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูเนาะ ไปครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ไปกันเลย ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว อันนี้เราอยู่ในแมปส่วนกว้างนะครับ อยู่กับรถ cavalier เนาะ cavalier นี่เป็นชื่อสายพันธุ์ของหมาเนาะ เขามาตั้งเป็นชื่อรถถังได้ไงเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปหาข้อมูลดี อ้าว โดน เอ็ม สิบ บล็อกได้เยอะแล้วเนาะ นัดที่สองบล็อกไม่ได้ โดนเข้ามาหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ แต่เราเป็นคนเห็นหลายคันละ เพราะฉะนั้นแมปนี้เราจะมาชี้เป้า ยิงยากอยู่เหมือนกันนะครับแมปนี้ รถเราก็ไม่ใช่รถแข่งเนาะ แล้วรถเราก็เป็นรถอืดด้วย ถ้ามีไม้ล้มแสดงว่ามี มีอยู่ เรามีอยู่คันนึง อ่า เห็นแล้ว เราเห็นแล้ว เราก็โดนเห็นเหมือนกัน แต่เราจะยืดยักยักยักอยู่แถวนี้นะครับ เราจะไม่ไปไหน หมายขึ้นไปโผล่ เอาเพื่อนยิงให้หน่อยแล้ว เลยอยากได้ชี้เป้า ใครอะโอ้ รถถังเบาไปแล้วครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ กดช่วยด้วยเมื่อกี้ ไปซะแล้ว มา เราจะชี้เป้าคนเดียว เอาเกาะอยู่แค่มุมนี้ก็พอครับ เราจะไม่ไปมุมอื่นเนาะ ไหนจอนนงเราก็ได้ชี้เป้ามาแล้วครับ สองคันเนาะ ชี้เป้าสองคันก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้ว อยู่นี่อยู่ อาจจะได้พันกว่าก็ได้นะ เพราะแต่เลือดแต่ละคันก็ห้าร้อยหกร้อยเนาะ ถ้าเพื่อนช่วยยิงก็ได้พันกว่าเหมือนกัน ได้มาอีกยี่สิบหกและชี้เป้าครับ เพราะรถคันนี้ผมยังไม่ได้วิจัยเครื่องยนต์เลยเนาะผมยังไม่ได้วิจัยอะไรเลยปืนก็ปืนเดิม เจาะก็ไม่ค่อยดีเล็งก็เล็งนานเนาะรถก็อืด ก็เลยว่ามันเป็นเกมแรกครับ ที่ซุ่มก็ไม่มีเนาะด่านนี้ เราก็เอามาชี้เป้าแล้วกัน เป็นวิเป็นแนวทางการเล่นเนาะ เพื่อนก็อาจดูดูไว้ ว่า มันรถมันยังมีจุดด้อยเนาะเราก็อาศัยเนี่ยแหละมาแปะชี้เป้าอาศัยว่า เนี่ยระยะ render เราระยะสีเขียวเนาะมันก็มองเห็นอยู่เหมือนกัน มันก็ได้กว้างอยู่เหมือนกันนะ อ้าวคันนี้จะโผล่มาจะตุ๊ด โผล่มายิงเลยนะ ดูทรงจะไม่โผล่ จะงกชี้เป้าไว้อย่างนี้ดีกว่าเรา เพื่อนยิงทางไหนเราก็ได้อะ เพราะเราเป็นคนเห็นเนาะ เห็นไหมครับ จอนลงเราก็ได้เพื่อนยิงเราก็ได้ชี้เป้า สามร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องยิงเอา damage ไม่จำเป็นต้องเน้น kill ครับเกมนี้ เนื่องจากรถถังเราใช้เวลาเล็งนานด้วย แล้วรถถังเราอืดด้วยครับเพราะเรายังไม่ได้วิจัยอะไรเนาะ ไม่แน่นะรถถังเราเร็วเราอาจจะตายแล้วก็ได้ พอเราอาจจะข้ามฝั่งไปบวกกับเขาแล้วอาจจะเสียไปแล้วก็ได้ นี่ข้อดีนะรถถังอืดเนาะ คือทำให้เราไม่กล้าอ้าว โดนทีหก มีเดียมยิงมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อยากขึ้นไปยิงอยู่เหมือนกันนะ เนื่องจากปืนก็ไม่แรงเนาะ เจาะเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง อยู่อย่างนี้แหละครับแปะให้เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยเอาชี้เป้าอย่างเงี้ย ใครยิงเราก็ได้ชี้เป้าอ่ะ แต่แต่ เอ็ม สิบ เราเห็นนะแต่เราไม่ได้ชี้เป้าเนาะ อันนี้มายังไงเนี่ย เห็นไหมครับมันต้องใช้เวลาเล็งสักพักเนาะ แต่เราไม่ได้คิวนะเพื่อนเรายิงไปก่อนเมื่อกี้ เราก็เลยชี้เป้า บี เจ็ด นั่น บี เจ็ด หมดสภาพการรบไปแล้ว ที หก เฮฟวี่ เห็นเราเห็นรถเราบางเนาะเขาอยากข้ามมายิง อ้าวเขาดันมาแล้วเขาจะมายิงเรา โอ้ยยิงโดนแผ่นรองปืนได้เลยถ้ายิงอย่างเงี้ย แล้ว ที หก มีเดียมนี้เขาจะใช้ลูก เอช จี นะส่วนมากเนาะ ถ้ายิงโดนแผ่นรองปืนก็ไม่เข้านะครับ อ้าวทำไมเราไม่ได้ชี้เป้า ชี้เป้าแปดร้อยแล้วทำไมเราไม่ได้ อ๋อพอข้ามไปพอไปเห็นเองครับ เราได้ชี้เป้าละ แปดร้อยสี่สิบแปดแล้ว เยอะอยู่พอสมควรนะแปดร้อยสี่สิบแปดเหลือคันสุดท้ายครับไป คงจะไม่ทันอีกเหมือนกันแหละ เพราะเพื่อนไปถึงฐานหมดละ มันก็ความเร็วมันก็พอใช้ได้นะครับสี่สิบเนาะเครื่องยนต์เดิมเนาะแต่ออกตัวมันอืดมากเนาะ ยังไงก็ไม่ทันอีกอะ จบเกมครับ จบเกมแล้วไปดูคะแนนกันครับ มาชมผลคะแนนกันนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับผมไม่ได้ยิงสักนัดเลย แค่ชี้เป้าอย่างเดียวนะครับก็ได้ค่าประสบการณ์ดิบๆมาสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แต่ได้รางวัล ที่ทำคูณห้าสำเร็จนะครับ ค่าประสบการณ์คูณห้านะครับ ครั้งเป็น ครั้งแรกนะครับที่เป็นหนึ่งในสิบของ เป็นหนึ่งในสิบก็จะได้คูณห้านะครับของ ช่วงพิเศษเนาะ ได้ ได้เงินมาหมื่นกว่านะครับหักไปหักมาก็เหลืออยู่หมื่นเดียวนะครับหักค่าซ่อมแล้วเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับคันนี้ ก็คือในสถานการณ์เรายิงเขายากเนาะเพราะรถเราไม่ได้คล่องตัวมากเนาะเพราะผมยังไม่ได้วิจัยเครื่องวิจัยอะไรเนาะก็คือได้ ได้มาตาแรกก็เล่นเลยครับ ก็คือเอ้าอาศัย ชี้เป้ากะว่าชี้เป้าให้จอดเนาะพอดีมีเพื่อนช่วยยิงด้วยก็เลยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม